เที่ม่นี่ยมานเป็นคนเชฟอย่ากกะนางพยาบาลก็เป็นเชฟเดี๋ยวขอหมเช่้ได้หนูว่าเดี๋ยวทำของพี่เต๋อใหม่เดี๋ว เป็นห่ะพี่ทำให้หนูหน่ะทำไมอ่ะเมื่อกี้ก็ได้แล้วนี่อ๋อหนูเอาอันใหม่อันนี้มันนั่นก่อนเ้าเ้าภาพเช้บเบบชีฟชีฟชฟต้องนีชฟของเรานะคะคือเชฟยางมาจากมงจีน ทุกคนร้วนแต่มาจากเมืองไอ้หลินออกคนที่สองนะออกให้พี่ไทยขึ้นมาก่อนเออพี่้อซ้อซ้อทุกคนต้องอยู่ข้างล่างงล่างพี่ไทยต้องถือเมนูพี่ไทยเ้คนเหนือผอวว้อนานิมนะอนานิมอนานิมเหมาะลงไปต่อหลินท่าน เป็นไงอะขึ้นหนิกขึ้นตรงไหนขึ้นหนิขึ้นเลยคนอจะไม่หลุดมด้เยวะานี้ท่านี้ี่พี่ต้องเต้นร้มกันแบบ่เขาแลงพ้อกันอ่ะนึ Um คือเราต้องเต้นมหมมากเ้ยแต่ว่าหน้าต้องนิ่งอะเอออรองสั้น่แพี่ดน่พี่ดูกระจกนี้พ uh> ีดูนี้พี่กระจกนี้อ๋อโอเคไม่ด้ให้ลองพรอมกันใช่ไหมไม่ใช่อย่างงี้หนึ่งสองเอาใหม่ห้าหกเจ็ดไปหนึ่งสองสามสี่ห้าเฮ้ยเกิดจลก็ลงหรืเกิดะขึ้นหรอ3อ๋อโอ แป3หนึ่งบไม่ถอมกันเลยสองสา่หก็ดอเื่อน้า